เมื่อโลกนี้ ไร้แสงแห่งอาทิตย์ ย่อมมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรม มักรำเค็ญ เพราะไม่เห็นดีชั่ว ที่ตัวทำ
สาธุ โอ้ย
สวัสดีเพื่อนๆนะครับณหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยายเป็นครับ
นึกว่าอาจารย์ยอดค่ะ
คิดถึงอาจารย์ยอดเสมอก็
ค่ะ
อาจารย์ยอดอยู่ในใจเสมอ
ค่ะ
จำคำอาจารย์ยอดไว้ได้ ไม่กี่คำ
ค่ะ
แต่คำที่จำไว้ถ้าเอามาปฏิบัติไม่กี่คำนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้กูรู้ไหม
อ่า ใช่
นะครับนะครับวันนี้นะฮะวันนี้สวัสดีหรือยังเมื่อกี้
ยังค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็
ขยายเป็น
น
วันนี้พามาดูอะไรคะนะคะ
วันนี้เหมือนกับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือ
ก็คือวันนี้เราจะมาชำกิ่งหม่อนดำออสตุรกี
นะคะ
คุณเห็นไหมโกะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามแต่โลกมันหมุนเวียนไปเวียนไปเวียนไปวันหนึ่งมันก็จะมาบรรจบครบแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิม
จุดเริ่มต้น
แล้วก็มาที่จุดเริ่มต้นใหม่แล้วก็วนไปเหมือนเดิม
เพื่อนๆพี่ๆก็รู้จักนะหนวดก็จาก
หม่อน
หม่อนนะคะทีนี้ก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือมาดูหม่อนกันอีกครั้ง
ใช่ครับ ทีนี้ จะให้กลับไปดูคลิปเก่านะ ก็
หายากแล้วมันเยอะมันเยอะค่ะ
หายากแล้วทีนี้นะฮะมันเยอะนะฮะทำมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจัดคลิปใหม่ให้มาอีกสักคลิปหนึ่งวิธีการชำหม่อนดำออสตุรกีแบบง่ายๆง่ายๆ
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่ามันทำไมมันถึงง่ายเดี๋ยวนี้
เออ นั่นน่ะสิคะ เดี๋ยวแต่ก่อนเนี่ยอุ้ยต้องควบคุมความชื้นนั่นนู่นนี่ต้องอบต้องอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวนี้ง่ายไปหมดเลย
อันนี้เป็นความคิดของผมนะ
ค่ะ
ผมคิดว่าหม่อนดำออสตุรกีเนื่องจากมาอยู่ในประเทศไทยหลายปี
หลายปีโดนเติบแล้ว
พออยู่ดนเติบเสร็จปุ๊บ
เริ่มชิมกับปลาร้าปลาจอม
นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณอย่าพูดเป็นภาษาท้องถิ่นสิโกคุณต้องพูดเป็นภาษากลาง
เอา ค่ะ
เนื่องจากหม่อนดำออสตุรกีนะครับมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากแล้วนะฮะ
เป็นจำนวนมาก <laughs> เยอะแล้วนานเติบ
ดนเติบกับจำนวนมากเนี่ยก็คือเหมือนกันโก
ค่ะ
นะมาอยู่เนื่องจากว่ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย แน่นอนนะฮะคนไทยไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
เขาก็ต้องปรับตัวใช่ไหม
ค่ะ
ฝรั่งมาอยู่ในไทยก็ต้องปรับตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินปลาจ่อมกินอ่อมกินทุกอย่างกินได้หมดแล้วแต่นี้
ค่ะ
นะ หม่อนดำออสตุรกีก็เหมือนกัน
ค่ะ
พอมาอยู่ในประเทศไทยนานปุ๊บเริ่มปรับตัวได้พอเริ่มปรับตัวได้เดี๋ยวนี้ตัดกิ่งเสร็จปุ๊บเอามาจับปักชุบปุ๊บรดน้ำใส่ปั๊บนะฟื้นขึ้นมาออกต้นใหญ่ก็มี
ค่ะ แจ๋วไปเลย
มันเริ่มง่ายแล้วไงพอเขาเริ่มปรับตัวได้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาชำด้วยวิธีการง่ายๆกู
ค่ะ
นะตัดกิ่งมาประมาณนี้นะนี่ให้ได้ประมาณสัก3ตาหรือไม่3ตาก็2ตาก็ได้ถ้าเราจะเอาจำนวนมากเราก็เอา2ตาพอ
ค่ะ
ทำไมต้องเอา2ตาถ้าตาเดียวถ้าตามันมีปัญหามันโดน หอยทากกัดโดนอันนั้นไปมันพังไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เหลือตาที่2 เพราะฉะนั้นเราไว้2ตาเสร็จปุ๊บนะหลังจากนั้นนะครับ
ค่ะ
ตัดแต่งเนี้ย รอยช้ำออกหน่อยโก นะครับ
ขอดูใกล้ๆค่ะ
ขอดูเลยฮะมาดูเลยเนี่ย ตัดรอยช้ำออกแบบนี้นะครับ เห็นไหม
ค่ะตัดรอยช้ำออก
แล้วกรีดทางรากหน่อยหนึ่งนะ
กรีดทางรากออก3-4 รอย
กรีดทางรากแล้วก็อย่าลืมกรีดทางรักด้วยนะโก
โอ้ย
นี่เสร็จปุ๊บแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้ามีน้ำยาเร่งรากก็เอาไปแช่ไว้อย่างนี้
ค่ะ แล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากนะคะ
ถ้าไม่มีก็เหมือนเดิมนะฮะ10 บาทนะครับ M150 หรือไม่ก็ยาชูกำลังต่างๆบวกกับ กะปิอะไรก็ได้นะ
แช่น้ำยาเร่งรากประมาณครึ่งถึง1 ชั่วโมง
แช่ไว้อย่างเงี้ยฮะแช่ไว้ไอ้ช่วงจังหวะที่แช่เราก็ตัดตัวอื่นเนี่ยก็แช่ไว้แช่ไว้แช่ไว้แบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บ
เตรียมดินใส่กระถาง
ทีนี้ก็ดินก็เตรียมใส่กระถางหรือว่าใส่จอกใส่แก้วไปกินแก้วกาแฟแก้วกาแฟที่บ้านมีเยอะอย่าไปทิ้งโกนะฮะเอามาตัดตูดนิดหน่อยนะให้มีรอยรั่วเจาะรูให้สัก
ค่ะอย่าไปทิ้ง
3-4 รู
ค่ะ
เจาะเสร็จปุ๊บเอาดินใส่ดินเอามาจากไหน ถ้าอยู่ในเมืองก็ไปร้านขาย ร้านเกษตร
ร้านขายต้นไม้
ร้านขายต้นไม้ที่เขาขายดินก็ซื้อดินถุงมาก็ได้นะเอาดินใส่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 ลงไปนะครับแต่ถ้าอยู่ตามบ้านท้องไร่ท้องนาก็หน้าดินบ้านเราเนี่ยแหละโก
ค่ะผสม
ผสมคลุกข้าวขี้วัวต่างๆนะ
แกบอะไรเงี้ย
แกบก็ได้ขี้วัวก็ได้นะผสมเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ใส่ลงไปในนี้
ให้ดินร่วนซุยหน่อย
ใส่เสร็จปุ๊บไอ้ที่เราแช่น้ำยาเร่งรากไว้ประมาณสัก20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เอามาถึงปักใส่ลงไปจึ๊กแบบนี้นะครับ
จึกเลย
เวลาปักมันจะมีเสียงโก
อ่า อ้าว <laughs>
<laughs> เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็เอาไปวางไว้ในที่แดดลำไรรดน้ำวันละครั้งแค่นี้โก
แจ๋วเลย
ผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์เริ่มแตกตาเขียวถ้าคนตาเขียวแสดงว่าคนโกรธแต่ถ้าเป็นต้นไม้นั่นหมายความว่า เขากำลัง ยินดีกับเราเขามีความสุขกับเรา
ค่ะแล้วสมมุติว่าถ้าเราจะไปปลูกลงดินลงกระถางต่อไปต้องสังเกตยังไงคะ
นะ สังเกตให้ใบนะครับใบขึ้นมาประมาณ1ตาก็จะมีประมาณสัก 4-5 ใบ
ค่ะ
4-5 ใบเริ่มแก่เสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะลงดินได้และรากก็จะทะลุกระถางให้เห็น
ใบแก่รากทะลุกระถางเปลี่ยนกระถางได้เลยลงปลูกลงดินได้เลยนะคะ
การที่เราจะเอาไปปลูกลงดินเอาไปปลูกลงกระถางใหญ่เราไปเปลี่ยนกระถางหรือว่าปลูกลงดินเนี่ยอย่าลืมต้องรอให้ใบเขาแก่ก่อนเพราะถ้าใบเขาอ่อนเราไปปลูกเสร็จปุ๊บโดนแดดโดนอากาศปุ๊บมันจะเหี่ยว
ค่ะ ค่ะปรับตัวไม่ได้จะเหี่ยว
ปรับตัวไม่ได้นะฮะ เนี่ยวิธีการ
เรียบร้อย
ง่ายไหมโกว่า
ง่าย
ง่ายมากๆนะครับแล้วทีนี้คุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ต่างๆเนี่ยเอาไปปลูกตั้งไว้ใส่ถุงชำไว้นะครับบางทีพอหม่อนเราเป็นลูกคนอยากได้พันธุ์เราก็ตัดกิ่งมาปักชำแบบเนี้ยขายไปต้นละ
ขาย
40-50 บาท
เป็น
20-30บาท
รายได้เสริม
เป็นรายได้เสริมให้คุณพ่อคุณแม่ได้มันง่ายๆไงเพราะว่าเราจะกินหม่อนนะอย่างที่ผมบอกโก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ
หม่อนเนี่ยเป็นพืชที่ ถามว่าหากินง่ายไหมก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะแต่ถ้าสมมติว่าคุณจะสั่งซื้อหม่อนจากผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วกินสดๆวันนี้คุณอยู่กรุงเทพเนี่ยกว่าหม่อนจะไปถึงก็พรุ่งนี้ใช่ไหมโก
ค่ะ
ความสดมันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นปลูกกินดีที่สุดแล้วก็ปลูกง่ายด้วยและดีต่อสุขภาพ
อืม
เนี่ยตัวเนี้ยคือเบอร์รี่จริงๆนะ
แจ๋วเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นะฮะ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก่อนจากกันก็ทิ้งท้ายสักหน่อยหนึ่งนะโกเนาะ
ค่ะ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉโลมเสียงเพลงไว้บนโลกร้อน <laughs> บ๊ายบายโกแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ